สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการสุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐานเกิดจากการร่วมพัฒนาเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
การดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองหรือ palliative care เป็นการดูแลที่มุ่งเน้นให้ผู้ป่วยมีความสุขสบายโดยให้ความสำคัญต่อศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและญาติเพื่อให้เผชิญกับปัญหาผ่านกระบวนการป้องกันและบรรเทาความทุกข์ทรมานรักษาอาการเจ็บป่วยครอบคลุมทั้งด้านร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณ
สรพ มุ่งเห็นสถานพยาบาล สู่มาตรฐานสร้างสรรค์เพื่อพัฒนา สนับสนุนส่งเสริมก้าวไปข้างหน้า ขับเคลื่อนคุณค่าสู่เป้าหมายด้วยความมุ่งมั่น แลกเปลี่ยนเรียน
โรงพยาบาลแม่จัน อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ไม่ได้หยุดนิ่งในเรื่องการดูแลผู้ป่วยเพียงในโรงพยาบาลเท่านั้น โรงพยาบาลมีการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองอย่างต่อเนื่องที่บ้าน
ให้ทุกทุกวันนั้นคือโอกาสพัฒนา เมื่อกระบวนการนั้นดี มีมาตรฐานวางใจ มีรอยยิ้มสดใสอุ่นใจประชา
มีทีมสหสาขาวิชาชีพร่วมกับญาติในการดูแลผู้ป่วย
ระบบสุขภาพง่ายและงาม
โดยให้โปรแกรมการบำบัดฟื้นฟูกลับไปทำที่บ้านทำให้ผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป
ศรัทธายิ่งใหญ่เพื่อความพอใจเชื่อมั่น จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สู่ฝันบันดาล
เคสของสมพงษ์นะคะเป็นเคสที่เหมือนกับเหนือความคาดหมายอะค่ะเพราะว่าเริ่มต้นที่เราเริ่มรับคนไข้มาคือดูจากครั้งแรกเนาะประเมินกิจวัตรประจำวันของคนไข้คนไข้คือไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่คนไข้เป็นความหวังของครอบครัวนะคะแบบพ่อกับแม่และครอบครัวของเขาก็ สู้เต็มที่ไม่ว่าเราจะแนะนำอะไรไปเขาทำได้อย่างเต็มที่เลยค่ะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมายระยะแรกคือตอนแรกอะเราตั้งใจแค่ว่าไม่ให้ข้อติดไม่ให้เกิดแผลกดทับแต่พอทำไปทำมาแบบคนไข้เขาตอบสนองดีเขาสามารถแบบเริ่มขยับตัวลุกขึ้นนั่งเริ่มทำนู่นทำนี่แล้วก็ตอบโต้ตอบสื่อสารกับเราได้ดีขึ้นนะคะ เคสนี้ก็เลย พัฒนาการดีมาก
ผมขอบคุณโรงพยาบาลมากครับ ที่รักษาผมจนหาย ถ้าไม่มีคุณหมอโรงพยาบาลนั้น ผมไม่มีวันหายหรอกครับ ผมขอบคุณจริง ๆ ครับ
คุณหมอโดยทั่วไปเนี่ยก็คือเราจะรู้เรื่องพยาธิสภาพของโรคอยู่แล้วค่ะ แต่ในมุมมองของเซียงเนี่ยอยากจะบอกว่าคนไข้หนึ่งคนเนี่ยมีทั้ง ทางด้านพยาธิสภาพคือทางด้านกาย อีกอันหนึ่งก็คือใจ ใจของคนไข้ใจของญาติอย่างเงี้ยค่ะ เราดูแลด้วยใจของเขาจนสุดท้ายเขามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรค มีกำลังใจที่จะ ต่อสู้ต่อไป ไม่ว่าคนไข้จะดีขึ้นหรือว่าจะจากไป แต่สุดท้ายเนี่ยกำลังใจของคนไข้ สิ่งที่เราได้ออกมาก็จะเป็นกำลังใจของแพทย์เหมือนกัน ที่จะดูแลคนไข้เหล่านี้ต่อไปนะคะ
นี้ผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยคุณภาพของ การรักษาพยาบาลอาจจะมีมิติอื่นเพิ่มขึ้นมานะครับไม่ใช่เพียงแต่มิติทาง ทางด้านการรักษาพยาบาลเท่านั้นถ้าเราดูแลในด้านมิติด้านจิตใจหรือด้านอื่นนะครับให้ญาติก็ไม่มีส่วนร่วมเนี่ย ผลลัพธ์อาจจะดีกว่านะอาจจะดีกว่าการการรักษาพยาบาลหรือการดูแลทางด้าน การแพทย์อย่างเดียวนะ ก็ เคสที่เรา อาจจะไม่คาดหวังว่าเขาจะดีขึ้นมาอาจจะอาจจะดีดีขึ้นมาได้นะครับ
ทุกวัน นั้นคือโอกาสพัฒนา เมื่อกระบวนการนั้นดีมีมาตรฐานวางใจ มีรอยยิ้มสดใสอุ่นใจประชา ระบบสุขภาพง่ายและง่าย